สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วงศ์ตะวันเทคโนโลยี Channel วันนี้เราจะนำเสนอเกี่ยวกับเป็นซีรีส์นะครับ เป็นคลิปซีรีส์ของช่างคอมพิวเตอร์นะครับ เริ่มแรกเดี๋ยวเราจะมารีวิว mainboard นะครับ mainboard ของ PC คอมพิวเตอร์นะครับ เป็นคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะนะครับ ยี่ห้อ ASUS นะครับ ASUS นะครับ รุ่น H แปด หนึ่ง M D นะครับ Motherboard ก็คือแม่บอร์ดหรือ mainboard นั่นเองนะครับ ก็คือเปรียบเสมือน ASUS ก็เปรียบเสมือนยี่ห้อของรถนะครับ อย่างเช่นรถยนต์ Isuzu รุ่น D-Max ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเป็น mainboard ก็คือยี่ห้อ ASUS รุ่น H แปด หนึ่ง M D นะครับ อันนี้คือเวลาที่เราเราจะค้นหานะครับ ไม่ว่าจะเป็น driver ต่างๆนะครับ เราสามารถเราต้องรู้ก่อนเลยครับว่าเป็นยี่ห้ออะไร แล้วก็เป็นรุ่นอะไรนะครับ mainboard รุ่นนี้นะครับแอดมินนะครับมีมาหลายปีแล้วนะครับ ซื้อมาหลายปีแล้ว แล้วก็ยังไม่ได้ประกอบใช้งานเลยนะครับ ก็คือปัจจุบันก็ได้ใช้แต่โน้ตบุ๊กนะครับ ก็เลย motherboard หรือ mainboard ก็เลยไม่ได้ใช้งานนะครับ เดี๋ยวเราจะมาในซีรีส์นะครับ ช่างคอมพิวเตอร์เราจะเริ่มประกอบคอมพิวเตอร์กันนะครับ แล้วก็ลง Windows ต่างๆนะครับเซตแอปพลิเคชันโปรแกรมประยุกต์ driver นะครับ ให้พร้อมใช้งาน แล้วก็มีระบบ network เครือข่ายต่อไปนะครับ ก็ยังไงรบกวนสมาชิกเพื่อนผู้ที่สนใจนะครับ กดติดตาม Subscribe กระดิ่งให้ Channel ของวงตะวันเทคโนโลยีด้วยนะครับ แล้วท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ mainboard ASUS รุ่น H แปด หนึ่ง M D นะครับ ตัวนี้จะเป็น Support Windows แปดจุดหนึ่ง นะครับ ก็เห็นได้ว่าเป็น Windows เก่าแล้วนะครับ ในปัจจุบันก็จะเป็น Windows สิบ แล้วนะครับ ก็ก็ mainboard นี้ก็คือหมายความว่าเราเขาจะ support หมายความว่าจะทำงานได้ดีบน Windows ที่เขาสร้างมาก็คือ Windows แปดจุดหนึ่ง นะครับ แต่สามารถลง Windows เจ็ด Windows เจ็ด Windows เก่าๆได้เลยนะครับ Windows มี เอ็กซ์ พี นะครับ Windows Server นะครับ หรือจะเป็น Windows แปด Windows สิบ นะครับ ก็สามารถลงได้ เพียงแต่ว่าเราต้องดูที่อุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็น Hard Disk นะครับ RAM ว่าจะรองรับหรือเปล่านะครับ ก็คือยิ่ง Windows มีความทันสมัยเท่าไหร่นะครับ ก็จำเป็นต้องใช้ RAM มากนะครับ แล้วก็พื้นที่ Hard Disk จำนวนมากนะครับ ความจุมากนะครับ mainboard ตัวนี้นะครับ เป็นรองรับชิปเซตที่เป็น Intel Core Inside นะครับ Intel chipset นะครับเป็น ซี พี ยู Support แอล จี เอ หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ นะครับ ก็คือรองรับ ซี พี ยู ที่เป็น pin หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ pin ก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ขานั่นเองนะครับ ก็เป็น ซี พี ยู หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ นะครับ ที่หน้ากล่องนะครับก็จะมี ห้า เอ็กซ์ Protection นะครับ คืออะไรนะครับ ห้า เอ็กซ์ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเคนะครับ ก็คือตรงนี้ Digi วี อาร์ เอ็ม นะครับ Stable Power Control ก็แสดงว่า mainboard ตัวนี้จะมีความเสถียรภาพในการควบคุมแหล่งจ่ายไฟนะครับ Overcurrent Protection นะครับ ควบคุมกระแสในการ Overload ในในตัว mainboard นะครับ อี เอส ดี Guard นะครับ น่าจะเป็นการป้องกันของชิปเซตอุปกรณ์บน mainboard ต่างๆนะครับ ห้า เค เอช อาร์ เอส คืออะไรครับ High Quality Solid Cap นะครับ น่าจะหมายความว่า C หรือ Capacitor ที่อยู่บน mainboard นี้สามารถจะทำงานได้มากกว่า ห้าพัน ชั่วโมงนะครับ Stainless Steel Back I O นะครับ ก็จะเป็น Stainless Steel ในส่วนของ Input แล้วก็ Output นะครับ Input Output ที่อยู่ฝั่งที่เป็นบน mainboard นะครับ นี่ก็คือ ห้า เอ็กซ์ Protection นะครับ ก็ mainboard ตัวนี้แอดมินได้มานานแล้วนะครับ ก็เรามาดูคร่าวๆนะครับ เวลาเราไปซื้อนะครับ ก็ถ้าเป็นตัวนี้ซื้อมาจากห้างนี้นะครับ ดูนะครับก็จะมีwarranty หรือการันตีนะครับ หนึ่งศูนย์เก้าหก ดี นะครับ อาจจะไม่ชัดนิดนึงนะครับ ตัวเล็กนะครับ ก็หมายความว่าจะประกัน หนึ่งพันเก้าสิบหก วันนะครับ เวลาลูกค้าไปซื้อนะครับ หรือผู้สนใจนะครับ เวลาไปเห็นสติกเกอร์ก็เข้าใจความหมายด้วยว่าคือเป็นการันตีนะครับ ก็คือไว้ตัวนี้ก็อย่าหายนะครับด้านข้างนะครับก็เป็น serial number แถวบนสุดนะครับ ก็คือเป็น mainboard serial หมายเลขนี้นะครับ part number ก็คือเป็นส่วนของการผลิตนะครับเบอร์ตามนั้นเลยนะครับ เก้าสิบ M B ศูนย์ H T ตามนี้เลยนะครับ H แปดหนึ่ง M D นะครับ ก็คือรุ่นนะครับ ด้านล่างก็จะมีตัวหนังสือเล็กๆนะครับ แอล จี เอ หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ นะครับ ก็คือรองรับชิปเซตที่เป็น หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ ขานะครับ Intel H แปดหนึ่ง สอง ดี ดี อาร์ สาม นะครับ ก็คือเป็น ดี ดี อาร์ สาม นะครับ หนึ่งพันหกร้อย ดี วี ไอ port นะครับ ก็คือจะมีพอร์ต ดี วี ไอ อาร์ จี บี ก็คือพอร์ต วี จี เอ SATA แปด กิกะไบต์ นะครับ slash S ก็คือในการรับส่งข้อมูลที่เป็นพอร์ต SATA แปด กิกะไบต์ต่อวินาทีนะครับ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ นะครับ ก็คือมีพอร์ต ยู เอส บี สามจุดศูนย์ นะครับ Gigabit LAN นะครับ ห้า เอ็กซ์ Protection นะครับ ก็คือ ห้า เอ็กซ์ ก็คือตามนี้นะครับ ที่ที่ความหมายได้อธิบายในที่ผ่านมานะครับ ห้า เอ็กซ์ Protection Stainless Back Panel นะครับอ่าก็คือในส่วนของตัวนี้นะครับ Stainless Back Panel นะครับอ่าแล้วก็ตัวเล็กนะครับ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ Boot นะครับ ก็คือทำงานที่ความเร็ว สามจุดศูนย์ นะครับ จี พี ยู Boot นะครับ เป็น ยู อี เอฟ ไอ BIOS นะครับ แล้วก็เป็น Windows แปดจุดหนึ่ง นะครับ อันนี้ก็คือสรุปภาพรวมของ mainboard แผ่นนี้นะครับ อ่ะ แล้วเราจะมาเปิดกล่องดูด้านในนะครับ ด้านในอ่าตัวนี้นะครับก็คือ mainboard หน้าตาประมาณนี้นะครับ คร่าวๆนะครับ อย่างที่เราสังเกตเห็นก็คือ ASUS ก็คือเปรียบเสมือนยี่ห้อรถยนต์นะครับ หรือ Isuzu ก็คือ ASUS นะครับก็คือยี่ห้อ ส่วนรุ่นก็คือ H แปด หนึ่ง M D นะครับ เวลาเราต้องรู้ว่าเป็นยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรนะครับ เวลาเรา driver หายนะครับ แผ่นโปรแกรมที่มากับ ที่แถมมากับตอนที่เราซื้อมาใหม่นะครับ อาจจะหายนะครับ เราสามารถค้นหาใน Google นะครับ โดยเราต้องรู้ยี่ห้อและรุ่นก่อนนะครับ ก็จะมี label ต่างๆนะครับ บน mainboard นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะลองยก ออกมาก่อนนะครับ ในกล่องนี้มีอะไรอ่ามี ลองแกะออกมานะครับ อ่าตัวนี้ก็จะเป็น แผ่น driver นะครับ ที่แถมมากับ mainboard นะครับ ตัวนี้ก็สำคัญนะครับ เราต้องเก็บไว้ให้ดีๆนะครับ เวลาเก็บใส่ ซองก็คือเก็บไว้ในซองที่แถมมานะครับ หรือจะใส่ในซองที่ กันรอยได้นะครับ ตรงนี้นะครับก็เก็บไว้ดีๆนะครับ ก็จะมีแผ่น เวลาใช้งานนะครับก็ เพื่อนสมาชิกก็ระมัดระวังในส่วนของ พื้นหลังของ ซี ดี นะครับ ก็อย่าให้ขูดขีดนะครับ ถ้าขูดขีดก็จะไม่อ่านแผ่นนะครับ เวลาเราใส่ในเครื่อง ซี ดี รอม ก็จะไม่อ่านแผ่นนะครับ ก็แผ่นนี้ก็จะมีประโยชน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น driver ต่างๆนะครับ ที่จะติดตั้งลงบน mainboard นะครับ เพื่อให้ mainboard มีเสถียรภาพในการทำงานได้สูงสุดนะครับจำเป็นต้องมีแผ่น driver ถ้าแผ่นนี้เราหายหรือชำรุดนะครับ เราก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ Google นะครับ โดยที่อย่างที่บอกแจ้งไว้นะครับ เราก็คือต้องรู้ยี่ห้อและรุ่นก่อนนะครับ ก็คือตรงนี้ก็คือเขาดาวน์โหลดมาแล้วอยู่ในแผ่น ซี ดี นะครับ ก็เก็บไว้ให้ดีๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็น คู่มือนะครับ ของคำอธิบายของ Motherboard นะครับ ก็คือเป็น Quick Start Guide นะครับ ก็คือแบบย่อนะครับ มีหลากหลายภาษานะครับ ภาษาอังกฤษ ภาษาอาหรับ นะครับ ก็หลากหลายภาษานะครับ แล้วก็เขาจะมีคำแนะนำคำอธิบายนะครับ ว่าข้อควรระวังควรทำอย่างไร ไม่ควรทำอย่างไรนะครับ ก็คืออันนี้เป็นในส่วนของ ซี พี ยู นะครับ ตั้ง ซี พี ยู นะครับ เป็น step นะครับ ก็คือ ก็คือจะมี step หนึ่งขั้นตอนนะครับในการ install ซี พี ยู นะครับ ติดตั้ง ซี พี ยู Step สอง ก็จะเป็น install ซี พี ยู fan นะครับ ก็คือหลังจากติดตั้ง ซี พี ยู แล้วนะครับ ซี พี ยู ก็คือหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ อยู่บน mainboard ก็สังเกตก็คือตัวนี้นะครับ step สอง ก็คือ install ซี พี ยู fan ก็คือพัดลมนะครับ พัดลมให้กับ ซี พี ยู ก็คือเราต้องใส่ heatsink นะครับ โดยที่มีจุด แรงไฟสำหรับ control ควบคุมพัดลมนะครับ แฟนก็คือพัดลมนะครับ ที่บน heatsink ก็คือตัวที่ระบายความร้อนกับตัว ซี พี ยู นะครับ ก็คือต้องใส่ ซิลิโคนนะครับ ตัวนี้นะครับทำหน้าที่ส่งผ่านความร้อนนะครับ ก็จะสอนวิธีการ install ติดตั้งลงไปนะครับ แล้วก็จะมีการใส่ heatsink นะครับที่ ซี พี ยู fan นะครับ step สาม ก็จะเป็นการ ติดตั้ง แรมนะครับ แรม install memory module นะครับ ก็คือติดตั้ง แรมนะครับ แรมก็คือในส่วนของสีเหลืองนี้นะครับ แรมนะครับ ขั้นตอนที่ สี่ ก็คือ install SATA device นะครับ ติดตั้งอุปกรณ์ ที่เป็นพอร์ต SATA นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ซี ดี ROM hard disk นะครับต่างๆนะครับ ก็จะมี บนคู่มือก็จะมี motherboard layout นะครับ ก็คือแผนผังของ mainboard ว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ เราก็ดูเปรียบเทียบกับของจริงนะครับ ก็คือ mainboard ของจริงนะครับ เรามาดูด้านหลังกันนะครับ อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับ คู่มือนี้ก็จะช่วยให้กับ เราในการประกอบได้นะครับ ในฐานะเราเป็นช่างคอมพิวเตอร์นะครับ step ห้านะครับ install expansion card นะครับ ก็คือเป็นการติดตั้งการ์ดต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ์ด วี จี เอ การ์ด การ์ดจอนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการ์ดจอแบบที่เราติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ ซื้อเพิ่มเติม ติดตั้งเพิ่มเติม ตัวนี้ก็จะไม่มีผลต่อแรมของเครื่องนะครับ ถ้าเป็น mainboard ตัวนี้ จะเห็นว่าก็มี วี จี เอ นะครับ ตัวนี้เป็น วี จี เอ เป็นเป็นการ์ดจอ on board นะครับ แล้วก็มีพอร์ต ดี วี ไอ ด้วยนะครับ เพื่อความคมชัดสูงนะครับ ดี วี ไอ พอร์ตเป็นดิจิตอลนะครับ ตัวนี้เป็น วี จี เอ อาร์ จี บี นะครับ ก็มี on board อยู่แล้วพร้อมใช้งานนะครับ ก็คือเราสามารถติดตั้งการ์ดจอตัวนี้เพิ่มเติมได้ในส่วนของ step ที่ ห้า step ที่ หก ก็เป็นการ install panel connector นะครับ ก็คือติดตั้ง front panel นะครับต่างๆ บน mainboard เพื่อควบคุมการทำงาน ว่าจะเป็นปุ่ม start ปุ่ม power on ปุ่ม reset นะครับ ก็คือเป็น front panel ในส่วนของ panel connector นะครับ step เจ็ด นะครับ step เจ็ด ก็คือเป็นการ install เอ ที เอ็กซ์ power connector นะครับ ก็คือติดตั้ง power supply นั่นเองนะครับ ก็จะมี พอร์ตที่ทำการเชื่อมต่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็น พอร์ตที่เป็นไฟเลี้ยงนะครับ มาจาก power supply นะครับ ต่อเข้ากับต้องต่อ สอง จุดนะครับ จุด A แล้วก็จุด B ตามรูปนี้นะครับ ถ้าเราดูบน mainboard คร่าวๆนะครับ ก็ ก็ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ใกล้กับ ซี พี ยู นะครับ อันนี้ครับตัวนี้นะครับ จุด B จุด A ก็เป็นจุดนี้ ตามรูปนี้นะครับ step แปด step แปด Connect Input Output Device นะครับ ก็คือเป็นการเชื่อมต่อ Input Output Device อ่าก็คือตัวนี้นะครับ Input ก็คือส่วนที่เป็นป้อนเข้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมาส์คีย์บอร์ดนะครับ Input นะครับเมาส์คีย์บอร์ด นะครับ หรือจะเป็น Output นะครับ ก็คือการแสดงผลนะครับ แสดงผลทาง วี จี เอ นะครับ ตัวนี้ก็ต่อมอนิเตอร์นะครับ ที่เป็นจอแสดงผล ถ้าเป็น ดี วี ไอ port ก็สามารถต่อเข้ากับ พอร์ต ดี วี ไอ ของมอนิเตอร์ที่เป็นจอนะครับ อันนี้ก็คือ ในส่วนของ Output นะครับ Input ก็คือป้อนเข้า Output ก็คือส่วนแสดงผลนะครับ อันนี้เป็น Parallel Port นะครับ Parallel Port ก็คือพอร์ตสำหรับ แอล พี ที ต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์ปรินเตอร์นะครับ เครื่องพิมพ์รุ่นเก่านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี port นะครับ มี LAN port มี Sound port นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นควบคุม ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Connect Input Output Device นะครับ ในการเชื่อมต่อของส่วนที่เป็น Input แล้วก็ Output นะครับของ mainboard ต่างๆนะครับ ถ้าดูบนแผงวงจรจริงก็ในส่วนนี้นะครับ Input นะครับ เมาส์ก็สีเขียว สีม่วงก็จะเป็น คีย์บอร์ดนะครับ ตัวนี้เป็น ดี วี ไอ port ก็คือต่อเชื่อมต่อกราฟิก จอแสดงผลมอนิเตอร์ที่ต้องการความคมชัดสูงนะครับ ตัวนี้เป็น วี จี เอ อาร์ จี บี นะครับ เป็น วี จี เอ รุ่นเก่านะครับ สำหรับต่อเข้ากับ มอนิเตอร์ที่เป็นรุ่นเก่านะครับ Parallel Port ตัวนี้จะเป็นพอร์ตขนานสำหรับเชื่อมต่อกับ ปรินเตอร์นะครับ ตัวนี้เป็น ยู เอส บี port นะครับ อันนี้เป็น LAN port อันนี้เป็น ยู เอส บี port ตัวนี้เป็น Sound port นะครับ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้บน mainboard นะครับ เรามาดูต่อไปนะครับ step เก้านะครับ step เก้าก็คือ power on the system and install operating system and device นะครับ and driver นะครับ ก็คือเป็นการเปิดระบบแล้วก็ติดตั้ง ระบบปฏิบัติการต่างๆ แล้วก็ driver นะครับ ก็คือ เมื่อประกอบเสร็จแล้วก็เปิดสวิตช์ power on นะครับ แล้วก็ติดตั้ง driver นะครับ โดยใช้แผ่น ซี ดี ที่แถมมานะครับ ก็คือแผ่นนี้มีความจำเป็นในการติดตั้ง driver ลงบน Windows แปด หรือจะเป็น Windows ระบบปฏิบัติการอื่นก็ได้นะครับ Windows มี เอ็กซ์ พี Windows เจ็ด Windows แปด Windows สองพัน Windows Server นะครับ หรือเราจะไปใช้ใน Linux ระบบปฏิบัติการ Linux FreeBSD ก็ได้นะครับ เดี๋ยวต่อไปในอนาคตนะครับแอดมินจะนำเสนอให้กับแอดมินจำเป็นทั้งหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดูแลระบบปฏิบัติการของโรงเรียนบริษัท หรือร้านองค์กรเล็กๆนะครับ สามารถสร้างระบบเซิร์ฟเวอร์ได้ตนตนเองนะครับ สามารถติดตามได้นะครับ ดูได้ที่ playlist นะครับของ Channel ของวงตะวันเทคโนโลยีนะครับ อันนี้ก็คร่าวๆนะครับที่เราดูนะครับ ก็จะเป็นคู่มือนะครับที่ได้อธิบายไว้เบื้องต้นก็สามารถเห็นมีประโยชน์นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังของกล่องนะครับว่ามีอะไรนะครับ เมื่อเราพลิกกล่องด้านหลังนะครับของกล่องนะครับ ก็เรามาดูนะครับด้านหลังมีอะไรนะครับ Motherboard H แปด หนึ่ง M D นะครับเป็น ASUS นะครับก็จะมี Layout อธิบายนะครับไม่ว่าจะเป็นพอร์ต ดี วี ไอ พอร์ต แอล พี ที พอร์ตขนานนะครับ พอร์ต Printer นะครับเป็น อาร์ จี บี วี จี เอ นะครับสำหรับแสดงผลนะครับ อันนี้ก็คือส่วนที่เป็น Output นะครับ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นเป็น Input นะครับ ส่วนที่เป็น Input LAN นะครับ LAN อันนี้ก็จะเป็นพอร์ตที่เป็น Input นะครับ อันนี้เป็น Audio นะครับ Sound นะครับ Expansion Slot นะครับ ก็คือในการเชื่อมต่อ สล็อตเพิ่มเติมตัวนี้เป็น วี จี เอ นะครับ เป็น chipset นะครับ บนสีทองนี้เป็น chipset นะครับ SATA หกจุดศูนย์ Gigabit per sec นะครับในการรับส่งข้อมูลความเร็วสูงนะครับ SATA สามจุดศูนย์ Gigabit per sec นะครับ อันนี้ก็เป็นพอร์ต ถ้าเป็นสีเหลืองก็จะเป็น หกจุดศูนย์ นะครับ SATA หกจุดศูนย์ ถ้าเป็น สามจุดศูนย์ ก็จะเป็นสีดำนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น ซี พี ยู นะครับ Support ยี่สิบสอง นาโนมิลนะครับ เป็น ซี พี ยู นะครับ หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ นะครับ chipset ขาจำนวนขา หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ นะครับ ดี ดี อาร์ ทรี นะครับ Memory Support นะครับ ก็ถ้ามาดูของจริงก็ตามนี้เลยนะครับ ที่ได้แสดงตาม อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่เป็น Input นะครับ เมาส์ คีย์บอร์ด ตรงนี้ก็จะเป็น Output Printer ดี วี ไอ Port วี จี เอ Port ตัวนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี สามจุดศูนย์ นะครับ อันนี้น่าจะเป็น สองจุดศูนย์ นะครับ ยู เอส บี รุ่นเก่านะครับ อันนี้เป็น LAN port นะครับ เป็น Gigabit นะครับ อันนี้เป็น Sound Port Sound นะครับ ส่วนของอันนี้เป็นไมโครโฟน สีเขียวก็จะเป็นสัญญาณ Output สัญญาณเสียงต่อเข้ากับลำโพง อันนี้ก็น่าจะเป็น Input นะครับ ส่วนที่ป้อนเข้านะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็น Expansion Slot นะครับ การ์ดจอนะครับ อันนี้ SATA หกจุดศูนย์ นะครับ อันนี้เป็น chipset นี่ SATA สามจุดศูนย์ นะครับ อันนี้เป็น ซี พี ยู นะครับ หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ นะครับ Support นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น DIMM ของ แลนนะครับ ดี ดี อาร์ ทรี Memory นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็น Layout นะครับที่อธิบายนะครับ เขาก็จะอธิบายด้านล่างนะครับ ซี พี ยู รองรับ Support แอล จี เอ หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ Chipset for Intel นะครับ ก็คือรองรับตระกูล Intel นะครับ แอล จี เอ หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ ก็คือจำนวนขาหรือ pin นั่นเองนะครับ เป็น Generation Generation Core ไอ เจ็ด ไอ ห้า ไอ สาม Pentium Celeron Processor นะครับ ก็คือรองรับ ซี พี ยู ไม่ว่าจะเป็น Celeron Pentium ไอ สาม ไอ ห้า ไอ เจ็ด นะครับ ก็คือรองรับตามนี้เลยนะครับ แต่ว่าเราจะติดตั้งหรือเราจะซื้อ ซี พี ยู เราต้องเอา แอล จี เอ หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ นะครับ ที่เป็น Socket นะครับ ไม่งั้นขาที่เราซื้อมา หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ขานะครับ ถ้าเราซื้อมาไม่ถูก แอล จี เอ ตรงนี้ก็ไม่สามารถติดตั้งลงบนพอร์ตที่เป็น ซี พี ยู นะครับ ที่เป็น Support ยี่สิบสอง นาโนมิลนะครับ ตัวนี้สำคัญเลยนะครับ เวลาซื้อในส่วนของ ซี พี ยู มาติดตั้งนะครับ ต้องดู แอล จี เอ ให้ตรงกันกับ mainboard ที่เรามีนะครับ แล้วก็ต้องเป็นตระกูลของ Intel ด้วยนะครับ อย่าไปซื้อตระกูลอื่นนะครับ ก็จะไม่สามารถ support ได้นะครับ Chipset Intel เอช แปดสิบเอ็ด Express Chipset นะครับ ก็คือ chipset ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ สีทองนะครับ ก็จะเป็นของ Intel นะครับ รุ่น เอช แปดสิบเอ็ด นะครับ Memory นะครับ มี สอง คูณ DIMM นะครับ สอง ก็คือ สอง สอง พอร์ตนะครับ สอง พอร์ต สอง DIMM นั่นเองนะครับ DIMM เติม S นะครับ ก็คือ สอง พอร์ต สูงสุด สิบหก กิกะไบต์นะครับ ดี ดี อาร์ สาม นะครับ ดี ดี อาร์ ทรี หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสาม หรือ หนึ่งพันหกสิบหก เมกะเฮิรตซ์นะครับ ก็คือหรือจะเป็นแบบ non อี ซี ซี unbuffer memory นะครับ ก็คือเวลาซื้อแรมนะครับ ก็ดูว่ามีมี bus ตามนี้หรือเปล่านะครับ หนึ่งพันหกสิบหก เมกะเฮิรตซ์หรือเปล่า หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสาม ไหมนะครับ หรือจะเป็น หนึ่งพันหกร้อย ไหมนะครับ แต่ต้องเป็น ดี ดี อาร์ ทรี นะครับ เวลาซื้อก็แจ้งร้านค้านะครับว่าเป็น ดี ดี อาร์ ทรี แล้วก็สามารถ support ตามนี้ แต่เวลาเราซื้อนะครับ ควรที่จะเอาสูงสุดเลยนะครับ ในที่นี้ก็คือ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ ก็คือสูงสุดในการรับประมวลผลนะครับไม่ว่าจะเป็นการ Memory ในการความจำนะครับ จะจำได้มากกว่าค่าอื่นๆนะครับ เช่นเดียวกันถ้าซื้อ ซี พี ยู ก็ซื้อ ไอ เจ็ด เลยนะครับ ที่มี support สูงสุดของ mainboard นี้นะครับ mainboard ตัวนี้เป็นหลายปีแล้วนะครับ ก็ก็ยังถือว่ายังโอเคอยู่นะครับ ไอ เจ็ด นะครับ ดี ดี อาร์ ทรี นะครับ ที่เป็นแรม Expansion Slot นะครับ ก็คือมี หนึ่ง พี ซี ไอ Express X สิบหก slot นะครับ Yellow นะครับก็คือสีเหลืองตัวนี้นะครับก็คือ หนึ่ง ช่องนะครับ หนึ่ง แถวนะครับ Expansion นะครับก็คือการ์ดจอนั่นเองนะครับ เป็น SATA Gigabit per sec นะครับ Fan Expert นะครับอันนี้ก็คือในส่วนของตรงนี้นะครับเราก็มาดู expansion slot นะครับถ้าเป็นสองคูณ พี ซี ไอ Express คูณหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือ พี ซี ไอ นะครับ ตรงนี้นะครับก็คือรองรับในการเชื่อมต่อเพิ่มเติมนะครับที่เป็นในส่วนของ พี ซี ไอ Express นะครับ วี จี เอ นะครับเป็นการ์ดจอนะครับ แล้วก็เป็นแบบ Multi วี จี เอ Support เป็น ดี วี ไอ หรือ อาร์ จี บี Port นะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็น วี จี เอ นะครับ อันนี้เป็น ดี วี ไอ Port สำหรับการแสดงผลที่มีความคมชัดสูงนะครับ อันนี้เป็นรุ่นเก่านะครับ Storage นะครับก็คือสำรองข้อมูล สอง เอ็กซ์ Serial เอ ที เอ หกจุดศูนย์ Gigabyte per sec Connector สีเหลืองนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับที่เป็น SATA สีเหลืองสอง สองอันนี้นะครับ ก็คือจะเป็นเป็น เอ ที เอ รองรับ หกจุดศูนย์ Gigabit per second นะครับ ใน หนึ่ง วินาทีส่งข้อมูลถึง หก Gigabit นะครับ ส่งเร็วมากเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Serial เอ ที เอ ก็คือ SATA สามจุดศูนย์ Gigabit นะครับ ก็คือในการรับส่งข้อมูลใน หนึ่ง วินาทีส่ง สาม Gigabit นะครับ ต่อ หนึ่ง วินาทีนะครับ ก็จะเป็น Dark Brown นะครับ ก็คือสีน้ำตาลนะครับดาน้ำตาลออกออกดำนะครับ ตรงนี้นะครับ ยู เอส บี สอง นะครับ ก็คือมี สอง ช่องนะครับ ความหมายคือ สอง ก็คือ สอง ช่อง ยู เอส บี สามจุดศูนย์ หรือ สองจุดศูนย์ Port Back Panel นะครับ ก็คืออยู่ด้านหลังนะครับอ่าตัวนี้นะครับเป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะครับ ถ้าเป็นอีกอันนึงก็จะเป็น สอง เอ็กซ์ Serial อ่าตัวนี้นะครับ เป็น หก คูณ สองจุดศูนย์ นะครับ เป็นพอร์ต สี่ พอร์ตตรงกลางบอร์ดนะครับ mid mid board ก็คือกลางบอร์ดนะครับ สอง พอร์ต to back panel นะครับ ก็คือถ้ามาดูก็ก็ต้องมีการเชื่อมต่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพอร์ตต่างๆนะครับ ตัวนี้ครับนะครับเป็น ยู เอส บี นะครับ ยู เอส บี สอง อันนะครับ ก็จะมีการขยายพอร์ตนะครับ เราก็สามารถซื้อสายแพรมาเชื่อมต่อในการเพิ่มพอร์ตได้นะครับ โดยที่จะมี support ถึงถ้าเป็น สามจุดศูนย์ นี่ก็คือ สอง ตัวนะครับ แล้วก็มีอ่าตัวนี้ สามจุดศูนย์ ก็คือ สอง สอง จุดนะครับ ถ้าเป็น สองจุดศูนย์ แล้วก็ หนึ่งจุดหนึ่ง ก็เป็น ยู เอส บี รุ่นเก่านะครับ ความเร็วต่ำก็มี หก จุดนะครับ ก็ถ้าเป็น สามจุดศูนย์ ก็คือจะเป็นสีฟ้าตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นความเร็วสูงกว่านะครับนี่เป็นรุ่นเก่านะครับ ก็เวลาใช้งานความเร็วสูงในการรับส่งข้อมูลก็ต้องใช้ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ นะครับ แลนนะครับเป็น Realtek นะครับเป็นชิปเซ็ต Realtek นะครับเป็น Gigabit LAN Controller นะครับก็คือตัวนี้นะครับเป็น LAN on board นะครับเป็น Gigabit LAN ในการรับส่งข้อมูลใน หนึ่ง วินาทีส่งถึง Gigabit นะครับก็คือ พัน นะครับ สามารถส่งได้รวดเร็วนะครับ Audio เป็นชิปเซ็ตของ Realtek นะครับก็คือสัญญาณเสียงนะครับ เป็นรองรับ เอ แอล ซี แปดแปดเจ็ด แปด Channel นะครับ ตรงนี้น่าจะลง driver ที่แถมมาจากแผ่น ซี ดี ROM ก็จะรองรับเป็นแบบ Home Theater นะครับ แปด Channel ได้นะครับ เป็น High Definition Audio เสียงที่เป็นคุณภาพสูงนะครับ ก็ในส่วนของตรงนี้ครับ เป็น Audio นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Audio Out นะครับ Audio In ตรงนี้เป็นไมโครโฟนนะครับ ก็ตรงนี้จะเป็นชิปเซ็ตของ Realtek นะครับ ก็รองรับแบบ แปด Channel เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมี คำอธิบายต่างๆนะครับ ก็จะมีซอฟต์แวร์ที่แถมมาใน ซี ดี ROM นะครับ ก็รองรับที่ Windows แปด Ready นะครับ จริงๆแล้วเราสามารถลง ได้ทุก Windows เลยนะครับ เพราะว่า ซี พี ยู Support ถึง ไอ เจ็ด นะครับ ก็สามารถลง Windows สิบ ได้เลยนะครับ แล้วก็แรมที่เราทำการมาติดตั้งนะครับ ถ้าเรามี Memory สูงนะครับ แล้วก็สามารถลง Windows สิบ ได้สบายๆ ขึ้นอยู่กับ Hard Disk ด้วยนะครับ ว่าเรามีความจุมากน้อยเพียงใดนะครับ ห้า เอ็กซ์ Protection นะครับ ก็คือเหมือนที่ด้านหน้ากล่องนะครับ ก็คือมีการ Protection ห้า ด้านนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ขออธิบายซ้ำนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็น ASUS สามจุดศูนย์ Support ASUS Network iControl นะครับ ระบบเครือข่ายนะครับ อันนี้เป็นความเร็วในการรับส่งข้อมูลผ่าน ยู เอส บี นะครับ เป็นเวอร์ชันสาม นะครับ ASUS จี พี ยู Boost นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการเร่งการประมวลผลของการ์ดจอนะครับ ก็ใช้ซอฟต์แวร์ในการควบคุมนะครับ ก็คือโปรแกรมที่แถมมาใน ซี ดี ROM นะครับ แล้วก็ ASUS BIOS นะครับ ก็เป็น อของ ASUS เองนะครับ ในการควบคุม BIOS นะครับ ตรงนี้ก็ แอดมินได้ถือโอกาสได้ รีวิวนะครับ สเปคของ mainboard ASUS H แปด หนึ่ง เอ็ม D นะครับ เดี๋ยวใน ในคลิปต่อๆไปนะครับ จะเป็นซีรีส์นะครับ ก็คือในการติดตั้งนะครับ ซี พี ยู ลงไปติดตั้ง RAM ติดตั้ง Heatsink นะครับ ซี พี ยู Fan นะครับ แล้วก็ ต่อ Power Supply ทดสอบ Power Supply Switching นะครับ แล้วก็ ประกอบลงเคสนะครับ เปิดเครื่องขึ้นมาให้ติดลง Windows ต่างๆนะครับ ที่เรามีนะครับ เสร็จแล้วก็ ลงลง driver นะครับ ลงในส่วนของแอปพลิเคชันโปรแกรมต่างๆนะครับ ให้พร้อมใช้งาน เหมือนกับร้านค้าร้านคอมพิวเตอร์เลยนะครับ แอดมินจะพยายาม ทำคลิปซีรีส์นะครับ เพื่อนสมาชิกสามารถไปดูในที่ เมนูของ playlist นะครับ เราจะมีเมนูของช่างคอมพิวเตอร์ให้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนสมาชิกและผู้สนใจช่างคอมพิวเตอร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ช่องของเรารบกวนสมาชิกกดติดตาม Subscribe กระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไป พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ